โอ้ย สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆเด้อ วันนี้พี่พลอยจะทานปลานะคะ เขาเรียกอะไรนะปลาเมี่ยงใช่ไหมปลาเมี่ยงปลาเมี่ยงอะไรประมาณนี้เมี่ยงปลาเผาเออเมี่ยงปลาเผา ตอนนี้พี่พลอยอยากทานเมี่ยงปลาโอ้ยกล้วยกล้วยยังอยู่กล้วยยังเอาไปไหนไม่ได้ <laughs> ค่ะกล้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าพี่พลอยก็ได้ได้ผักมาเยอะเลยนะคะแต่แบบว่าผักคงจะกินได้นิดเดียวเพราะว่าพี่พลอยไม่ค่อยชอบทานผักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องทานต้องทานนะคะ ค่ะมีน้ำจิ้มด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม ค่ะนะคะปลาตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มากใหญ่จริงๆอ่ะเนี่ยดูสินะ เพื่อนๆนะคะ ใหญ่มากๆเพื่อนพี่พลอยขายเองนะคะเพื่อนพี่พลอยเขาเป็นคนขาย แล้วทีนี้เขาก็ทำขายเพราะว่าเขาเปิดร้านอาหารพิซซ่าเพื่อนพี่พลอยอ่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยเลยแบบว่าช่วงนี้มัน มันก็เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนะเขาก็ขายปลาเผาขายเมี่ยงปลาเผาเขาก็ขายได้นะ วันหนึ่งก็ได้หลายตัวเลยเนาะ แล้วทีนี้พี่พลอยก็ นึกอยากทานแล้วพี่พลอยก็โทรไปสั่งเขาว่าอะไรเฮ้ยเอาไว้ให้ตัวหนึ่งนะอะไรประมาณเนี้ยพอดีเหลือเขาก็เก็บไว้ให้ตัวหนึ่งความจริงอะถ้าไม่เก็บไว้ก็ก็หมดแล้ว มันก็หมดแล้วแล้วทีนี้เขาเก็บไว้ให้ <laughs> ก็เลยได้ปกติเมื่อวานนี้ว่าจะทานแล้วเขาบอกหมดเขาว่าหมดเมื่อวานพี่พลอยก็เลยบอกเออไม่เป็นไรเนาะถ้าอย่างนั้นเนาะอะไรประมาณเนี้ย แล้วพี่พลอยก็พอดีได้ขนมจีนมาด้วยพี่พลอยอยากทานด้วยไงคะ นะคะเพื่อนๆนะคะทานด้วยกันนะคะทานด้วยกันเนาะ ทานด้วยกันนะจ๊ะ เนื้อปลาตัวใหญ่เนื้อเยอะมากเลยอะ ตัวใหญ่เนื้อเยอะมากเลย พี่พลอยก็กลัวก้างเนาะทานปลาแบบเนี้ยพลอยก็กลัวก้าง <laughs> ผักอันนี้พี่พลอยทานทานเป็นอยู่นะคะผักอันเนี้ย <laughs> แต่อันอื่นไม่ค่อยเป็นหรอก <laughs> นะคะเพื่อนๆนะคะทานด้วยกันนะจ๊ะนานๆทีเนาะอ่าตอนนั้นพี่พลอยก็ทานอยู่เนาะวันนั้นอะเมื่อเมื่อวันไหนเนาะแต่ก็นานแล้วล่ะเนาะทานอยู่พี่พลอยก็ชอบอยู่นะแต่ว่าถ้าให้ทานบ่อยๆพี่พลอยก็ไม่ไหวนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่พลอยก็เป็นคนที่ว่า ไม่เรียบร้อยนะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ใบผักอะไรไม่รู้พี่พลอยทานไม่เป็นน่ะ เดี๋ยวต้นหอมต้นหอมก็เก็บไว้เดี๋ยวเอาไว้ยำ พี่พลอยจะทานได้ก็ผักอันเนี้ยเป็นอยู่ ผักอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกผักอะไรเนาะใบชะพูหรือเปล่าหรือว่าไงเนาะ พี่พลอยก็เป็นคนทานผักเป็นไม่กี่อย่างเนาะ ผักอะไรไม่รู้เนี่ย เอาไปต้มลวกลวกลวกจิ้มอ่าผักอ่าเชื่อพู ใบอะไรไม่รู้เนี่ยลวกลวกได้ลวกจิ้มได้ ลวกก็จิ้มน้ำพริกไม่ไม่ทิ้งหรอกอันนี้ลวกจิ้มน้ำพริกได้พี่พลอยรู้ พี่พลอยก็จะทานได้อันนี้ ผักกาดขาวอะไรประมาณนี้ เอาความจริงก็ต้องเอาปลาใส่ก่อน <laughs> ต้องเอาปลาใส่ก่อนโอ้โหแต่เนื้อปลาเยอะมากเลยปลาตัวใหญ่เป็นปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ เขาบอกเขาเก็บไว้ให้ตัวเองตัวใหญ่สุดเล็กเนี่ยเขาบอก <laughs> แต่โดยมากน้องเขาจะขายปลาตัวใหญ่ๆ เขาไม่เอาตัวเล็กเขาไม่เอามาหรอกเขาบอกขายไม่ดีเขาบอก อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆนะคะพี่พลอยไม่ลืมนะคะ ถ้าเข้ามาหาพี่พลอยไว้อย่าไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนๆนะคะ ก่อนจะเข้ามาพยายามดูคลิปให้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะพยายามดูคลิปให้กันก่อนเนาะแล้วค่อยมาเข้ามาจับไม้จับมือนะคะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วเอ่อ กดเลยไม่ได้นะคะต้องดูคลิปกันก่อนเนาะ ช่วยๆกันนะคะ อร่อยมากนะคะแต่เป็นเป็นบางคนเขาจะทำเขาจะทำเขาทานกันนะเขาจะอร่อยกว่านี้เนาะเขาทำกันแบบอร่อยกว่านี้อร่อยอร่อย แต่พี่พลอยทาน <laughs> ทานไม่อร่อยอร่อยเหมือนเขานะคะเพราะพี่พลอยก็เป็นคนที่ว่าแบบ ทานอะไรก็ตามแต่ว่าจะทานเร็วๆเขาไม่ค่อยจะเป็นนะพี่พลอยอ่ะ พี่พลอยก็จะเป็นคนทานช้าๆ คำใหญ่ <laughs> อย่าลืมนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะอิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะขอ เดี๋ยวพี่พลอยขอทานต่ออีกนิดนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยขอทานต่ออีกนิดนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะไลฟ์หน้านะคะคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบาย